โอเคนะครับผมออเดอร์นี้นะสนใจนะครับผมด้วยตามรูปแบบนะครับที่ สังเกตนะครับ
ผนึกพื้นที่ให้คุณและ
จุดสังเกตที่ว่าเนี่ยก็คือแท่งเทียนวิ่งลงมา
ร่วมกันและสนุกกันต่อได้แบบ
นะครับวิ่งลงมายาวๆนะครับแท่งเกือบเกือบเท่ากันแล้วก็เจอแท่งนี้ยืดยาวลงมานะครับแล้วก็แตะแนวด้วยครับแตะแนวแล้วก็มีแรงซื้อเข้านะครับ
เดือนยกเลิกได้ทุกเมื่อ
ตำแหน่งนี้อาจจะต้องรอในแนวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อีกตัว จี ยู จี ยู เนี่ยน่าจะ รอด้านบนก่อนเลย ส่วน เอ ซี เนี่ย เอ ซี เนี่ยผมมองว่า มันเลยแนวรับลงมาแล้ว น่าจะยาวเนาะ ลุ้น อี ยู กัน เพราะตรงนี้เป็นบริเวณที่มี แรงมีแนวนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแข็งแรงจริงเปล่า ไปแล้วครับออเดอร์นี้ มันก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง ที่จริงผมบอกว่าผมต้องรอราคาวิ่งลงมาในแนวใช่ไหมวิ่งลงมาจริงครับแต่ว่ามือไปกดก่อนแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรมา ลุ้น อีกหนึ่งตำแหน่ง โอ้โห หน่อยเดียวครับ ยังไม่ถึงข้างล่างนะ ยังมีแรงขายเข้าอยู่นะครับสามสิบวิสุดท้ายครับ โอเค แรงซื้อเข้าอยู่นะครับ โอเค เป๊ะมากครับ เอ่อ เดี๋ยวอธิบายออเดอร์นี้ ให้ฟังก่อนนะครับ เอ่อ จุดสังเกตนะครับ ในการที่จะเข้าตัวระบบสัญญาณ BDSERVICE นะครับผม ก็คือตำแหน่งนี้ หลายๆคู่นะครับ หลายๆสัญญาณที่มานะครับผม ถ้าหากว่าเรา สังเกตแท่งเทียนนะครับ แล้วเราจะเข้าแบบอย่างมั่นใจแบบสบายใจโดยการใช้ สัญญาณ BDSERVICE นะครับผมก็ วันก่อนผมได้แนะนำวิธีการเลี่ยงวิธีการสังเกตว่าสัญญาณตัวนี้จะแพ้ นะครับ แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำว่าจะเข้าอย่างไรให้ชนะนะครับ โดยใช้ระบบ BDSERVICE ตัวสัญญาณนะครับผม ตัวสัญญาณตัวนี้นะครับผมก็คือแล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า แท่งเทียนมันวิ่งลงมา บริเวณเนี้ย นะครับ มันวิ่ง เท่าๆกันอยู่ วิ่งมาเท่าๆเท่าๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงแรงขายเนี่ยยังวิ่งอยู่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก มันไม่ได้ห่างกันมากเนาะ เกิดมี แท่งนี้ขึ้นมานะครับ มันเกิดแท่งใหญ่แท่งยาวขึ้นมา แท่งนี้ เป็นแท่งที่สัญญาณเข้า นะครับ เป็นแท่งที่สัญญาณเข้า ยืดยาวใหญ่กว่าพวกนี้เยอะเลยนะครับ ใหญ่กว่าพวกนี้ก่อนหน้าเนี่ย เยอะเลยนะครับ ถ้ามาวางถ้ามาวางแนวเดียวกันเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เต็มแท่งเลย อันนี้ก็เท่าๆกันเล็กๆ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 เท่าๆกันนะครับผม เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ ที่ผมเข้าไปผมใช้ในลักษณะของแท่งใหญ่แท่งยาวนี้เลยนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับผม คือ ตำแหน่งแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยที่กดราคาเปิดเลยเนี่ยเพราะว่าเห็น มันมีไส้ มันมีไส้นะครับ แล้วก็แนวที่ผมใช้อ้างอิงก็คือตรงนี้ แนวเนี้ยมันมีปฏิกิริยาค่อนข้างที่จะแข็งแรง เพราะว่าแท่งเนี้ย ใหญ่และยาวมากนะครับ ก็เลยเอามาใช้เป็นแนวรับตรงนี้นะครับ เอามาใช้เป็นแนวรับตรงนี้ นะครับ ถ้าเรามองย้อนไปนะครับผมเวลาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตำแหน่งเนี้ย มันมีแท่งแท่งเขียวแท่งใหญ่ตรงบริเวณแนว ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยบริเวณแนวนะครับ ต้องบอกว่าบริเวณแนวมันไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ ผมก็คือเนี่ยบริเวณแนวรับแนวต้าน เพราะฉะนั้นเราต้องตีเนื้อตีไส้แล้วก็ ให้พื้นที่มันนะครับ เนี่ยมันก็เลยมีมีความแข็งแรงพอสมควรอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยว่าเออมั่นใจแล้วแหละว่า ออเดอร์เนี้ยสัญญาณที่เปิดมาเนี่ยสัญญาณที่ขึ้นมาเนี่ย จะชนะนะครับแต่ตัว เอ ซี เนี่ยผมเปิดไปมองกราฟจริงเนี่ย ไม่สวยครับ ออเดอร์แรกไม่สวยนะครับผมผมก็เลยปล่อยผ่านนะครับเพราะมัน เอ่อทะลุ ตรงนี้แนวรับลงมา ตีแนวให้เห็นก่อนนี่มันทะลุแนวรับลงมาผมก็เลยไม่ซื้อดีกว่าเนาะก็เลยปล่อยไปนะครับผมแต่ถ้าตามก็คือตามได้ไหมตรงนี้ ผมมองว่ายังยังเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าแท่งเทียนมันวิ่งเท่าๆกันอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้กดนะครับกดคู่เดียว อ่า โอเคก็ จุดสังเกตเพิ่มเติมก็คือ เอส เอ็ม เอ ห้าเนี่ยแหละครับ มันอยู่ห่างกับราคาเปิดเนี่ยเยอะมาก อยู่ห่างกับราคาเปิดเนี่ยเยอะมากนะครับผมตำแหน่งตำแหน่งราคาเปิดกับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับบวกกับแนวรับที่เราอ้างอิง นะครับ แล้วก็ ถ้าจะสังเกตเพิ่มเติมก็ผมอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตตรง อาร์ เอส ไอ ด้วย อาร์ เอส ไอ เนี่ยตั้งค่าหกนะ นะครับให้สังเกตตรงนี้ถามว่า เราไม่ต้องใช้สัญญาณก็ได้นี่ใช่ครับแต่ว่า สัญญาณเนี้ยผมเอาเข้ามาเพื่อช่วยให้เขียนขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยให้มันแจ้งเตือนเราว่ามันถึงบริเวณที่น่าเล่นแล้วนะนะครับไม่ใช่ว่าเกิดบริเวณนี้ เกิดบริเวณนี้เราจะเล่นได้เล่นไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงแนวนะครับแต่พอมีสัญญาณเข้ามามันแจ้งเตือนให้เรานะพอแจ้งเตือนปุ๊บโอเคบริเวณนี้เราสามารถเลือกเล่นได้แล้ว อ่านั่นคือเป็นการกลั่นกรองหรือเลือกแนวหรือเลือกบริเวณราคาที่จะเล่นนะครับก็เลยเขียนสัญเขียนผมก็เลยเขียน indicator ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานกันแบบฟรีๆนะครับจะได้กำไรกันทุกๆคนเนาะ โอเคก็สรุปว่าแท่งเทียนวิ่งขึ้นวิ่งลงมายาวๆเจอแท่งใหญ่ยืดยาวลงมา ห่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับตรงแนวรอจังหวะซื้อขึ้น ออเดอร์นี้ก็เลย win ไปนะครับผมอันนี้คือจุดสังเกตที่ คิดว่าสัญญาณจะชนะนะครับผม โอเคเนาะก็ประมาณนี้คร่าวๆถ้าหากว่าท่านใดที่ดูแล้ว งงๆมึนๆก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมส่วนตัวส่วนตัวสัญญาณนะครับท่านใดที่ต้องการก็ ลงทะเบียนแล้วเข้าลงทะเบียนใต้คลิป ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเดี๋ยว ผมจะเข้าไปติดตั้งระบบให้ หน้าคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ